ฮัลโหลครับ Xiaomi นะครับมีข่าวว่า Xiaomi โดนแบนนะครับโอเคช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยตื่นเต้นกับคำว่าใครโดนแบนโดนแบนแล้วนะครับเพราะว่า Huawei เอ่ย ดี เจ ไอ นะฮะที่ผลิตโดรนนะครับ โดนแบนก็เห็นข่าวพวกนี้บ่อยละนะครับจริงๆก่อนหน้านั้นการการแบนครั้งนี้เนี่ยยังมี Tencent ยังมี Alibaba แต่ ยังมี ไป่ตู้นะครับทีนี้เข้าใจว่ารายชื่อพวกนี้โดนถอดออกนะครับ ก็ไม่รู้เหตุผลคืออะไรฉะนั้นรายชื่อที่โดนแบนพวกนี้เนี่ยมันก็จะมีบริษัท Xiaomi ที่เราคุ้นเคยจริงๆก็ยังมีบริษัทอีกประมาณ แปดเก้า บริษัทนะครับบริษัทที่ผลิตเครื่องบินอ่า commercial ของจีนก็โดนแบนอยู่ในนั้นด้วยแต่การแบนครั้งนี้กับการแบนของ Huawei ที่เรารู้จักมันไม่เหมือนกันนะครับ การแบนครั้งนี้ก็คือเป็นการแบน investment นะครับนั่นก็คือแปลว่าห้ามคน America นะครับถือหุ้นหรือลงทุน ที่บริษัทพวกเหล่านี้นะครับถ้าถืออยู่ภายในเดือนสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดก็ไม่รู้แกจะเอาเดือนสิบเอ็ดวันสิบเอ็ดทำไมนั่นนะ ต้อง จัดการให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับฉะนั้นผลกระทบต่อ Xiaomi ก็คือเรื่องของตลาด ราคาตลาดหุ้นนะครับ ฉะนั้นเองณวันนี้นะครับฉะนั้นผู้ที่ใช้ Xiaomi อยู่นะครับไม่ว่าจะมือถือหรืออุปกรณ์ต่างๆที่บ้างก็ยังไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรัฐบาลใหม่จะขึ้นมาแล้ววันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบถูกไหมครับฉะนั้นก็เราดูไปก่อนผมก็ไม่คิดว่าเลวร้ายกว่าเลวร้ายกว่า Huawei หรอกนะครับครับผมอันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Xiaomi นะครับสวัสดีครับ